ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนังตาตกหย่อนเกิดได้ทุกคนจะส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นใจ มันก็จะเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเขาเหมือนกัน พวกตาสองชั้นหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆ ต้องบอกเลยว่าความสวยมันจะลดลงได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของรอยแผลเป็น แล้วก็ผังผืดดึงรั้งด้านใน Sub Brow Lift เป็นการผ่าตัดเล็กผ่าตัดกระชับใต้ท้องคิ้ว จะเป็นขีดเดียวเป็นเส้นเนียน ก็คือตัวแผลแนบเนียนละเอียดไปกับตัวท้องคิ้วเลยค่ะ การผ่าตัดเนี้ยจะตอบโจทย์คนไข้ในยุคปัจจุบันมาก เพราะว่าคือการพักฟื้นเนี่ยเพียงแค่ เจ็ด วันก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว คลินิกของเราค่อนข้างที่จะเติบโตไว คือเราเปิดมาไม่ถึง หนึ่ง ปี ตอนนี้คนไข้ที่เราดูแลไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองพัน เคสค่ะ เราก็เลยขยายพื้นที่การบริการจากเดิมตอนนี้เป็น สาม เท่า เคสที่หมอเจอบ่อยนะคะ ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนังตาตกหย่อนค่ะ ความหย่อนคล้อยตามวัยนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็คือจะส่งผลเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นใจนะคะ แล้วก็คุณภาพชีวิตของคนไข้ จริงปัญหาเนี้ยเกิดได้ทุกคน เพราะว่า aging เนาะหนังตาเราอะค่ะ ก็ตกตามแรงโน้มถ่วง สมมติตอนนี้คุณไม่เจอแต่อีก ห้า ปี สิบ ปีหมอว่าเจอแน่นอน ดังนั้นปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเจอ ต้องบอกว่าคนไข้ส่วนมากของเราอะค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่เริ่มมีอายุ คุ้นชินว่าเขาอะมีชั้นตาที่ชัด แต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยชั้นตาเริ่มตกหย่อนเริ่มไม่ชัดละทำให้เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจ รู้สึกว่ามีอายุ และอีกกลุ่มหนึ่งคือคนไข้ที่เริ่มมีอายุมากขึ้น หนังตาจะตกเยอะมาก ส่งผลทำให้มีขนตาทิ่มตา มีน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลา ต้องคอยเช็ดน้ำตา แล้วก็จะรู้สึกมีอาการแสบบริเวณหางตา อันนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกว่ารำคาญ มันก็จะเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเขาเหมือนกัน ถ้าในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีชั้นตาเดิมที่สวยที่คมชัดอยู่แล้ว เราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยทำการผ่าตัดตัว Sub Brow Lift ค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการทำเพียงแค่ตาสองชั้น หรือว่าการร้อยไหมเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างเกี่ยวกับการจัดการเรื่องหนังตา ตัว Sub Brow Lift เนี่ยก็จะเข้ามาแก้ปัญหาในจุดนี้ให้คนไข้ค่ะ Sub Brow Lift เป็นการผ่าตัดเล็กผ่าตัดกระชับใต้ท้องคิ้ว ก็คือตัวแผลแนบเนียนละเอียดไปกับตัวท้องคิ้วเลยค่ะ การผ่าตัดเนี้ยจะตอบโจทย์คนไข้ในยุคปัจจุบันมาก เพราะว่าคือการพักฟื้นเนี่ยเพียงแค่ เจ็ด วันก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว จะตอบโจทย์คนไข้กลุ่มที่กลัวการทำตาสองชั้น ก็จะเข้าไปตอบโจทย์คนไข้ในกลุ่มนี้เช่นกันค่ะ คนไข้ของหมอที่อายุเยอะที่สุดเท่าที่หมอทำมาเลย ก็คือจะเป็นคุณย่านะคะ อายุประมาณ แปดสิบ หนังตาตกเยอะมาก ทำให้บดบังการมองเห็น จะต้องคอยเลิกคิ้วอยู่ตลอดเวลา เสียบุคลิกที่สำคัญคือน้ำตาไหลเออตลอด แล้วก็มีขนตาทิ่มตา ดังนั้นเนี่ยการผ่าตัด Sub Brow ควบคู่กับตาสองชั้นกับเฟิร์นคลินิกค่ะ ก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคุณย่าท่านนี้ด้วย ถ้าเป็นเคสวัยรุ่นนะคะ บางคนชั้นตาเขาเล็กก็จะแนะนำให้เขาทำเป็นตาสองชั้น แต่ถ้าในกรณีบางคนที่เขาเป็นหนังตาตกแบบกรรมพันธุ์ ก็ตัว Sub Brow Lift ก็สามารถแก้ไขได้ หรือบางคนทำตาสองชั้นไปแล้ว แต่หนังตายังเยอะอยู่ การทำ Sub Brow Lift เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้ เพราะว่าตาสองชั้น ถ้ายิ่งแก้ยิ่งแก้แผลมันจะยิ่งแย่ Sub Brow Lift ก็เลยจะมาแก้ปัญหาให้คนไข้ในจุดนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าการเลือกหมอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ก็ดูจากรีวิวคลินิกเป็นยังไง คุณหมอคนไหนเป็นคนทำรีวิวจากคนไข้จริงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ พวกตาสองชั้นหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆ ต้องบอกเลยว่าความสวยมันจะลดลงได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของรอยแผลเป็น แล้วก็ผังผืดดึงรั้งด้านใน จุดเด่นของเฟิร์นคลินิกในเรื่องของความใส่ใจ ตั้งแต่การดีไซน์ การวัดชั้นตา และที่สำคัญนะคะ เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของแผล ถ้าแผลสวยแผลดีแผลเป็นก็จะน้อยตามค่ะ ซึ่งคนส่วนมากเนี่ยไม่อยากให้คนรู้ว่าเราทำการศัลยกรรม ก็จะมาตอบโจทย์คนไข้ในจุดนี้ค่ะ คือเทคนิคการเย็บของเราไม่เหมือนกับที่อื่น ที่อื่นอ่ะเขาจะเย็บแบบด้านนอก แต่ของเราค่ะจะเป็นขีดเดียวเป็นเส้นเนียนไปกับใต้ท้องคิ้ว ก็จะแก้ปัญหาให้คนไข้จุดนี้ค่ะ คลินิกของเราค่อนข้างที่จะเติบโตไว คือเราเปิดมาไม่ถึง หนึ่ง ปี ตอนนี้คนไข้ที่เราดูแลไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองพัน เคสค่ะ ด้วย feedback จากคนไข้นะคะ ทั้งโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนาะ มีการบอกต่อนะคะ ตอนนี้เนี่ยพื้นที่การบริการก็คือจะค่อนข้างแน่นค่อนข้างเต็ม เราก็เลยขยายพื้นที่การบริการจากเดิมตอนนี้เป็น สาม เท่า
สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหมอบุพชาติ
หลักๆก็คือคนจะเห็นหมอมาจากช่องทาง TikTok ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของหมอนะคะ เคสรีวิว รีวิวผลงานของหมอ การตอบคำถามของหมอ หรือจะเป็นแบบคอนเทนต์ตามกระแสอย่างเงี้ยค่ะ คนไข้เขาก็รู้สึกว่าเราเข้าถึงง่าย เขาก็เลย happy ที่จะเข้ามาใช้บริการกับเราค่ะ ก่อนที่จะมาเปิดคลินิกนะคะ หมอเฟิร์นก็ทำงานในโรงพยาบาลเหมือนหมอปกติทั่วไปค่ะ แล้วเราก็เริ่มขยับมาทำคลินิกทำในจุดนี้มาได้ประมาณ ห้า ปีนะคะ ประสบการณ์ก็มากกว่าหมื่นเคสค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเราต้องการที่จะนำเทคนิคต่างๆ ที่เราคิดว่าเหมาะคิดว่าดีอะค่ะ มาปรับใช้มารวบรวมแล้วก็จึงเกิดมาเป็นเฟิร์นคลินิกค่ะ ด้วยความจรรยาบรรณแพทย์อะค่ะ เราอยากจะหยิบยื่นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้การบริการที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ เป็นอะไรที่มากกว่าการศัลยกรรมก็คือความใส่ใจแล้วก็การบริการแบบพรีเมียมค่ะ คือมุ่งเน้นในเรื่องของผลลัพธ์มากกว่าตัวผลกำไร วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างค่อนข้างที่จะราคาสูง ดีกว่ามาตรฐานท้องตลาดทั่วไป ทีมแพทย์ที่เรานำมาร่วมงานด้วย ต้องบอกเลยทุกอย่างคือเราต้องการมอบสิ่งดีให้กับคนไข้ค่ะ ตอนแรกกลัวไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ แต่ว่าคิดทุกวันนะคะว่าเราจะทำยังไงให้องค์กรเราเติบโตได้มากกว่านี้ค่ะ Fernclinic ตั้งอยู่ที่โครงการอาริยาเดอะพาทีค่ะ by อาริยานะคะ ก็สามารถมาพูดคุยนะคะ แล้วก็มาปรึกษาหมอเฟิร์นได้ได้ที่คลินิก หรือส่งรูปมาประเมินนะคะ พูดคุยเบื้องต้นกับหมอเฟิร์นได้ทางช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ